ไอตีเล็กล้างลับกดไอไก่สไตล์โหดไม่ว่าจะเป็นแบบบล็อกไรเบมีทั้งสไตล์โบว์คาร์ดหรือสไตล์มิสติกก็มีและสำหรับสายบาสแบบบาสเกตบอลซีโร่ก็มีสไตล์มิสติกม,มากมายให้เลือกใช้หากใครสนใจกดลิงก์งที่อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนี้ได้เลยครับมาแล้วครับเพื่อนเพื่อนมาช้าหน่อยแต่ชัดเจนดูกว่าไม่มานะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับเรามาดูเทคกกนิคการเล่นเบิ้์นต้องขำแบบนี้กันนะครับทุนเทคนิคแรกคือการสไลด์นะครับให้เรากดตัว E เพื่อสไลด์นะครับสำหรับการเล็กบอลคือตัว Q ินะครับ แบบนี้เราสามารถงัดบนขึ้นได้ด้วยการกดสเปซบาร์นะครับต่อมาเป็นการหลอกยิงนะครับให้เรากดเตะค้างแล้วก็กดตัว E นะครับจะเป็นการหลอกยิงนะครับเทคนิคต่อมาเป็นการเตะโค้งนะครับถ้าเรากดเตะค้างไว้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการจะปั่นโค้งซ้ายหรือว่าปั่นโค้งขวานะครับสังเกตจากสัญลักษณ์ด้วยบนนะครับเราต้องการส่งไปทางซ้ายให้เรากดเตะค้างแล้วก็เดินไปทางซ้ายนะครับสัญลักษณ์มันจะบอกนะครับว่าตอนนี้เราจะปั่นโค้งส่งไปทางไหนนะครับ สำหรับการวิ่งของแบบนี้จะมี2รูปแบบนะครับสำหรับรูปแบบแรกนะครับจะเป็นการวิ่งธรรมดาครับโดยการกดชิป1ครั้งนะครับจะเป็นการวิ่งแบบปกติแล้วหลอดสเตมิน่าเราก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการวิ่งแบบที่2นะครับให้เรากดชิป2รอบนะครับจะเป็นการวิ่งเร็วนะครับโดยมันจะกินเกจสเตมิน่าที่อยู่ทางซ้ายมือแทนนะครับสำหรับการเปิดแอรเวกเคนะครับให้เรากดตัวจีนะครับ เช่มี 2> 2พีษาจอยู่ในตัวฉันใครนี่กีคุงสวยมันเจอวันเหนือกว่าไปในมือฉันสวยกว่าใช่โอ้โหเป็นงานเป็นงานอย eh. ่างนี้ขออนุญาตตอบรับอุ๊ยอุ๊ยเน็ตติงบูมส่งสวยเพื่อนโอ้ตําบมลน์ไปโทษทีเพื่อนส่งคมไปหน่อย่ะโทษที นะะออกซ้ายสายลรไปเลยเราไม่สนเลยไม่รอแล้วก็แบ๊โอ้โหนั่เยอะละสู่เพื่อเอ่อ ตอนนี้ขอสตไตล์อะไรดีกันไอ้นี้ไหมครูนี้มีไหมคูนิกจะมีขอคูนิคูนิคูคุูเออออได้คูนิไงโอเคเอาตัวนี้แหละไม่อ่านชื่อแล้วไป let's go Iron Head Power Shot Hero for t i t u t u จ e สยู่ค่อนข้างเท่เลยแลว่ามันโหดแน่นอนลุเอาไม่โอ้โหเล่ยนอย่างนี้เลยเหรอพี่เอา Power Shot เออเอาไม่เข้า ระยะน,นี้ใหญ่น้องถ้าพลาดนี้บอกเลยนะว่ากลับบ้านไปไปไหนะดีวะมาแล้วซปเปอร์ฮีโร่ของบุรกอกแค่น,นั่นปืนใ,ใหญ่ไอ้น,น้องระยะของพี่คือยี่สิบแปดเมตริงระยะหน้ากโกแต่ว่ามันต้องเราใช่ไหมเลืออ,อ,อขอยาตเลยนะครับขอยาตไปก่อนเลยจังหวะนี้ ไม่มีใครตามถึงไม่มีใครตามทันเรือเอา้าเมื่อกี้บอลไม่ได้มาด้วยเหรอเอ้ยโกนมาเอ้ยสวยยิงเออมาแล้วไงแล้วสี่ต่อสี่ไอ้น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ฟิตจัดโอ้โหโอ้เออเอาใหชนะก่อนเพื่อนใช่นะ บอกคืนนะมี่นี่ไงเพื่อนไปเพื่อนส่งสวยมากเด็โกชมตัวเองเลยแล้วกันไม่มีใครชมบึง้ง เวเพื่อบตัวแบบเด็กขอโทษขอโทษยังมงนเนเลยเมื่อกี้อ๋อเฮ้ยฮ่าฮ่าอ่าโอ้โหเจนพี่โอ้เดืวดฉอตเอาโอเคสวยแล้ของดีมาทุกคน ฮะอะไรอะไรเกี่ยวอะไรโอ้ยโอ้ยน้ำจิ้มติดคอน้ำจิ้มติดคอโอ้โหปลาโดน โอเคอย่าหาทำที่บ้านนะครับอย่าหากินแล้วเล่นเกมบางคนตายเมื่อกี้นายเอ๋ยคุณนายน้ำหวานเอาล้วครับมาคุณนายน้ำหวานครับพยักไรไม่มีวันตายชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีวันตายดูชุอว่าจะทไงแล้วจน้ชียาใส่ขวาก o g ีบ e w ก w e e w a o ีบ o g ก e w w a n ก chew e wanna a n e c ช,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 ชุแล้วชรจะไปที่ไหนก็ <c oughs> สวยเพื่อนเอา้าเอะไรอะฮะโอเวอร์ไทม, <c oughs> ม์เยไม่มีไอนีนชั้นต่อไปหาด้วยเหรออ๋ออนดิเคเเลยโอ้ ร้อยไอ้น้องเรรียบ้อยเป็นการเก็บแต้มทุกคนเก็บเกล็ดอันตรีไงมันเป็นแผนวิ่ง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 เอาเอาได้เฉย กออกไปทางขวาซ้ายไปละไอหนุม่มเจอกันที่พายภาคนะนาหน้าโอ้เป็นเลี่ยงแ้วตอนนี้ผมมาเหนือไงไม่ถึงตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะบึง้งมาถึงเวลาละจบแบบสวยๆน้อง ปปไปเข้ามาเนี่ยลิงกุ้งเนี่ยไปเลยเนาะสกเกอร์เซลเข้าไปแล้วรังไข่โอ้ยอ่ะไปเลยเอ,อ